อ่ะมาดูตะกร้อครับ2-3นะครับ2-3บอลหน่องเจอกับพม่าครับฝั่งนู้นครับตอนนี้แต้มอยู่ที่ น่าจะ7-6ครับผมตอนนี้ แต้มอยู่เท่าไหร่นะบอล6-7ใช่ไหมตามพม่าอยู่ครับตอนนี้ฝั่งไทยตามพม่าอยู่1แต้มครับ6-7ครับตอนนี้พม่ากระทืบมาครับหน่องรับหลังเท้า โยกขึ้นมาปาดนรกลูกนี้โอ้ยฝั่งโน้นรับซ้ายแตกครับ แต้ม7 เท่านะครับตอนนี้หน่องเสิร์ฟจีไปทางตัวทำครับ โยกขึ้นมาพม่ายกล้นครับน้องบอลโยกขึ้นมาน้องโอ้ทำเองเลยครับลูกนี้ พม่าปาดขึ้นมาครับออกขวา บอลรับไม่ได้ครับตรงนี้ <laughs> แต้มเท่าแล้วนะครับ7-7ครับ มาดูพม่าเสิร์ฟครับตรงนี้จี้ไปทางน้องบอลครับ น้องบอลโยกขึ้นมาน้องปาดเต็มรอบครับลูกนี้โอ้โหลงไปเรียบร้อย สวยงาม แต้มยังสูสีครับตอนนี้ ลองเสิร์ฟไปที่ตัวยกครับ พม่ากระทืบลงมาโอ้โหลูกนี้น้องบอลรับแป๊ดไปครับลูกนี้ สลับออกไปครับ มาเสิร์ฟมาที่น้องบอลครับบอลกับโยกขึ้นมาครับน้องปาดนรกแต่เบาๆไปที่ตัวทำครับ ปัดขึ้นมาลูกนี้ออกครับผม น้องเสิร์ฟไปที่ตัวทำครับตัวทำยกหัวขึ้นมากระทืบ ลูกนี้ลงครับ โอ้โหลูกนี้ซันแบ็กไปครับลูกนี้ลองซันแบ็กดูไม่ข้ามครับผม แต้มยังสูสีครับ บอลยกซ้ายขึ้นมาครับน้องปาดไปเบาๆครับลูกนี้พม่ารับอีแง่งแตกไปครับผม คู่นี้เตะประมาณ 2,000 ครับคู่นี้ เตะ 2,000 ครับ แต้มสูสีกันบอลซ้ำกัน มากระทืบมาลูกนี้โอ้ยติดกลับคืนไปยังได้ครับลูกนี้ กระทืบมาโอ้โหเรียบร้อยครับดาบสอง ดาบสองถึงอยู่ครับ เสือแดงพม่าเสิร์ฟมาหาน้องบอลน้องบอลยกไปกึ่งล้นนิดหนึ่งโอ้ยหน่องตามสวยครับลูกนี้ อ่ะสนามหลังคาแดงครับใครจะมาก็ยินดีต้อนรับนะครับสนามนี้ มีทุกเหลี่ยมครับวันนี้ รับประกันโดยเสี่ยเขียวครับ โปรโมเตอร์ใหญ่เราครับ อินซีอีสาน <laughs> บอลโยกขึ้นมาครับหน่องปาด นรกครับตรงนี้ลงไปเรียบร้อยครับ โอ้ยเสริมนับเต็มเนี่ยสวัสดีคันเต็ม <laughs> นับเต็มดังๆนะ โอ้ยังตามหลังพม่าอยู่ครับหนึ่งแต้มครับ ตรงนี้กระทืบมาเรียบร้อยครับผม สุดยอดเลยครับ ทีมงานเมียนมาครับ โอ้ หลองปัดนรกเสิร์ฟไปที่ตัว ยกฝั่งขวาครับ ตัวทำโอ้โห ปาดลงในที่เดิมเลยนะครับไม่มีที่ลงที่ใหม่เลย งานสวัสดีครับพี่ฮานพี่ฮานสวัสดีครับ หนองลากไปเองครับลูกนี้โอ้โหสวยงาม อ่ะเป็นเหลี่ยมให้น้องบอลเสิร์ฟครับลูกนี้ บอลเสิร์ฟไปที่ตัวยกฝั่งขวาครับตัวทำยกขึ้นมากระทืบครับเบาๆลูกนี้โอ้โหยินกลาง สวยงามครับ น้องลูกโอ้โหลูกนี้ครับเรียบร้อยครับ แต่ไม่ได้บอล18อ๋อยังตามอยู่ครับยังตามพม่าอยู่ครับลูกนี้ ตัว ทำยกขึ้นมาเองครับปาดออกขวาน้องบอลไปครับเรียบร้อยครับตรงนี้ มาดูเมียนมาครับ เปลี่ยนตัวเสิร์ฟแล้วครับตอนนี้เมียนมาให้ตัวทำมาเสิร์ฟเองครับลูกนี้ มองซ้ายมองขวาเสิร์ฟมาที่น้องบอลครับน้องบอลยกโอ้โหลูกนี้ครับ <laughs> เสียง่ายมากเลยครับลูกนี้เสียง่ายเลยครับ เกิดจากความเกรงใจกันครับผม พม่านำไปแล้วครับ9-7ครับผม ตรงนี้ออกครับผม มาดูฝั่งนี้จะแก้เกมกันยังไงครับ หน่องดันไปที่ ตัวทำครับลูกออกไปครับผม เมียนมาครับเมียนมายกดันมาทาง หน่องครับหน่องยกเองฆ่าเองครับลูกนี้เบาๆไปครับเรียบร้อย อันนี้เป็นน้องบอลเสิร์ฟครับ บอลเสิร์ฟไปครับ พม่ากระทืบเรียบร้อยครับลูกนี้ ลงสวยครับลูกนี้ลงสวยลงสวย เมียนมานำไปแล้วครับตอนนี้ โอ้ลูกนี้ออกไปครับผม มาดูน้องบอลจะแก้เกมเสิร์ฟยังไงครับจะได้แต้มจากตรงไหนครับ น้องบอลยิงไปที่ตัวยกครับติดแขนครับผมลูกนี้เรียบร้อยได้แต้มครับ บอลดันไปที่ตัวยกครับ มือกลางยกขึ้นมากระทืบครับโอ้โหลูกนี้อยู่ครับเกี่ยวหลังเท้า น้องซันแบ็กไปไม่ข้ามครับลูกนี้โอ้โห เมียนมาเสิร์ฟไปยิงมาที่น้องครับ บอลยกไปครับน้องปาดเบาๆติดหลังเท้าพม่าครับยกหัวกระทืบลูกนี้ครับเรียบร้อยครับผม โอ้ตอนนี้แต้มพม่านำไปแล้วครับผม ตอนนี้แต้มพม่านำไปแล้วครับ ดันมาที่บอลครับบอลเปิดกระชอกออกนิดนึงครับโอ้ลูกนี้ แตกง่ายครับผม ลูกเดียวป่ะบอล 13ป่ะ มาเสิร์ฟไม่ข้ามครับ โอ้โหไม่ข้ามครับลูกนี้ เมียนมา เมียนมาโยงมาที่น้องบอลครับเบาๆครับโอ้ยเปิดลูกนี้ยังไม่รู้ โอ้เรียบร้อยครับ ยังไม่เข้าใจกันครับลูกนี้ <laughs> แต้มอะไรบอล บอลแต้มอะไร8-11ครับผมตอนนี้แต้ม โอ้โหลูกนี้กินเปล่าเลยครับลูกนี้
แพ้เตะ3-3นะเว้ย
หนองล็อกร้อยแล้วครับตอนนี้
โอ้ลูกอย่างเดียวกูมวยลูก
แต้มตามมาที่9-11ครับ ลองมองซ้ายมองขวาโยงไปที่ตัวทำครับ ตัวยกขึ้นมาตัวทำกระทืบลูกนี้ออกขวาน้องบอลครับ เรียบร้อยครับผม พม่านำอยู่ครับ11-9ครับผมตอนนี้ ฝั่งนู้นพม่านะครับ3คนฝั่งนี้ไทยครับ2คน บอลเปิดลูกนี้มาน้องยกบอลใส่เต็มรอบลูกนี้ไม่เหลือครับ โอ้ย ตอนนี้มีตีกองแล้วครับผมตอนนี้ ฝั่งนี้ยังตามอยู่นะครับ น้องบอลยังตามอยู่ โอ้ลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห กินฟรีครับกินฟรีลูกนี้ ตามมาแล้วครับตอนนี้0-1ครับผม10-11นะครับ น้องโยงไปที่ ตัวยกครับเปิดมาหัวมากระทืบลูกนี้ บอลรับได้ครับ น้องกระทืบลูกนี้เหลือไหมเรียบร้อยครับ11 เท่าครับตอนนี้โอ้โห ล็อกร้อยจริงๆครับ น้องล็อกร้อยจริงๆครับลูกนี้สุดยอด ครับ11 เท่าแล้วนะครับตอนนี้ น้องโยงไปที่ตัวยกครับ ผมมากระทืบมาลูกนี้โอ้โหรับไม่อยู่ครับหลังเท้า นิดเดียวครับเกือบอยู่แต่ไม่อยู่11 เท่าครับลูกนี้พม่าดันมาที่น้องครับ ตรงนี้ออกครับผม โอ้ยุ่งไหมหลายครับวะ มากระทืบตรงนี้ โอ้โหลงสวยครับ โยงที่บอลครับ
แต้มเท่าไหร่แล้ว
บอลโยกขึ้นมา โอ้เรียบร้อยครับตรงนี้
แต้มเท่าไหร่แล้ว11 เท่า
11-11ครับตอนนี้ แต้มยังสูสี มาดูว่าฝั่งไหนจะปิดเกมครับ ไทยกับพม่า ใครจะเป็นฝั่งปิดเกมครับ น้องปานนรก บอลพ่อทำครับ น้องเสิร์ฟไปที่ตัวทำครับตอนนี้โยกขึ้นมาพม่าโอ้โหล้นครับลูกนี้ ฝั่งนี้แต้มจะขึ้นไหม เรียบร้อยครับผมโอ้โห match point ของฝั่งไทยครับตอนนี้ 12-11ครับ มาดูว่าน้องจะปิด job ได้หรือเปล่าครับลูกนี้ น้องโยงไปที่ตัวยกครับ
ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินยืนเฉย
มือ เรียบร้อยครับลูกนี้ฝั่งพม่าต้านเกมไว้อยู่ครับผม มาดูว่าฝั่งไหนจะเป็นสำเพ็งจะไหมหรือเปล่าครับมาดูกัน ออกครับผม ตรงนี้ออกครับผมมีคลิปอยู่มีคลิปอยู่ถ้าจะดู <laughs> มีถ่ายทอดไว้อยู่ไม่ต้องกลัว ถ่ายไปหมด พม่ากระทืบตรงนี้เรียบร้อยครับโอ้โหลงต่อหน้าบอลเลยครับ ต่อหน้าฉันครับ เอาลูกนี้โอ้โหลูกน้องบอล โอ้โหฟาวด้วยครับลูกนี้โอ้โหลูกนี้ครับเสียดายมาก
โดดขาเดียว โดดหลอกขาเดียว
<laughs> ลูกนี้
โดดขาเดียวแป๊บ
กลายเป็นแต้มเท่านะครับ 12-12ครับมาดูว่าใครจะปิดเกมครับ ตอนนี้
ฝึกไว้ฝึกไว้นั่นแหละ
น้องบอลต้านไว้โอ้ยังอยู่ครับบอลยังต้านอยู่ครับ
เกิดอัตความเต้ยเขียวๆเลยช่องใต้
มาดูว่าน้องจะปิดเกมยังไงครับ
เนี่ยหน้าขวาหน้า ช่องของเขาเลย
เสิร์ฟโดยน้องปานรกครับฝั่งนี้ น้องปานรกยิงไปที่ตัวยกครับ ออกมายังต้านอยู่ไหมลูกนี้เรียบร้อยครับลงไป
ตายเลยเหรอ
มาดูเมียนมาครับมาดูเมียนมาฝั่งนู้นครับ 12-12ครับ คนละเม็ดครับตอนนี้อยู่ที่ใครจะปิดสกอร์ได้ครับ น้องโยกกันไปครับน้องบอล ยังโอ้โหลูกนี้ออกครับเรียบร้อย <laughs> พม่าชนะไปครับ 13-12ครับผม จบคู่นี้ครับพม่าชนะไปครับ 13-12ครับ